SV On Learn
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูวิรัตนันท์อ่อนวนะ หรือคุณครูก้านนะคะ จะพาเด็กๆ มาทำบุญที่วัดแกงคอยค่ะ วันนี้คุณครูก้านไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คุณครูก้านมากับน้องอะไรคะ
เด็กชายพัชรพล แก่นวิจิตร ชื่อเล่นปูนครับ
เด็กๆไปทำบุญกับคุณครูและน้องปูนกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะน้องปูนไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะลูกไปลูกปลาเราไปทำบุญกัน โอ้โห น้องปูน ขยะเต็มไปหมดเลยลูก เราจะทำยังไงกันดีครับ
อืมคิดก่อนนะ เก็บไปทิ้งขยะครับเดี๋ยวผมเก็บเองครับ
ปูนเก่งมากเลยลูก
เดี๋ยวผมไปเก็บเองครับ
เก่งมากเลยครับน้องปูน ยอดเยี่ยมเลยนะครับ very good ครับ ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูและน้องปูนพัชรพลแก่นวิจิตรนะคะ ได้พาเด็กๆมาทำบุญที่วัดนะคะ นอกจากได้ทำบุญแล้วนะคะ วันนี้น้องปูนพัชรพลยังเป็นเด็กจิตอาสานะคะ ช่วยเก็บขยะในบริเวณวัดของเรานะคะ นอกจากนี้ทำให้วัดของเราสะอาดและน่าอยู่มากขึ้นค่ะเด็กๆปรบมือให้น้องปูนด้วยค่ะ
SV On Learn.